ครับช่วงนี้ก็มีเวลานะครับพาทุกคนนะครับมา ชมนะครับเค้กนะครับมาทำรายการนะครับให้ทุกคนได้ชมกันว่า มีลูกค้านะครับ สั่งเค้กนะครับสั่งออเดอร์เข้ามาให้แม่นะครับก็มี2อันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลงกล่องนะครับผม อันนี้แบบเขียนชื่อให้นะครับ คือเราทำให้ได้เราก็จัดให้เลยนะครับ ก็สวยมากครับเป็นความรู้สึกดีๆนะครับที่ ผมเองก็มีความรู้สึกดีเพราะว่าลูกค้าซื้อให้แม่ผมก็ดีใจนะครับ ทุกคนก็ต่างรักแม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นไซส์1ปอนด์นะครับวันนี้เป็นไซส์1ปอนด์สวยอันนี้ก็สวยแต่อันนี้ไม่ได้เขียนชื่อนะครับทุกคนลองดู แล้วก็มีอันไซส์มินินะครับอันไซส์มินิก็คือ25บาทนะครับ ก็เลยนะครับแวบนะครับ ชิ่งมาทำรายการให้ทุกคนได้ดูกันว่าสวยนะครับ บอกรักแม่ง่ายๆนะครับบางทีเราบอกตรงๆไม่ได้บางทีเราก็ไม่กล้าอย่างเงี้ยเราก็ ซื้อเค้กมาให้แม่นะครับแม่เห็นบางทีก็ดีใจครับน้ำตาไหลเป็นผมผมก็เหมือนกันนะครับน้ำตาไหล ลูกซื้อเค้กให้นะครับเป็น เรื่องราวที่ดีนะครับที่ต้องบอกต่อนะครับเพราะว่าบางทีเราทำแต่งานกัน เราไม่มีเวลาที่จะมาบอกรักแม่ ถึงเวลาเราจำวันเกิดได้วันคล้ายวันเกิดได้หรือวาระสำคัญอย่างเงี้ยเราซื้อไปฝากเขา แม่เขาก็ดีใจนะครับน้ำตาไหล เป็นการบอกรักอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ดีมากแล้วก็สวยงามนะครับฝากทุกคนไปเข้ามาชมไปเข้ามาดูแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับ